มันมันไม่ใช่บวกมือนะ มันไม่ใช่บวก เออมันมันน่าใช่บวกอ่ะไอ้ ไม่บวก ไม่ได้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  อะไรส่งไป เออเมาเนื้อ
อืม ใช่ ถ้าเขาใส่ใส่เครื่องเสียงใส่ตัวช่วยหน่อยนะเราว่าใช่เลยนะ นี่ขนาดเขาร้องใส่นี่ยังเหมือนเลย ร้องโทรศัพท์เฉยๆอืมใช่ <laughs> เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะอลิสาสวัสดีจ้าอลิสา น่ากลัว งั้นพี่พี่บอยู่เด้อพี่ย่าน พี่ไม่อยู่นั้นถ้าได้ถ้าได้ยินเหมือนอลิสาก็พี่ไม่อยู่นั่นน่ะ พี่เพ่นแล้ว ปานิน สวัสดีค่ะจอมโหด สวัสดีพี่โน้ตดีแล้วจะได้ขอหวย ขอที่ล่ะ บอกเอด้วยนะ ถ้าได้ตัวเลขมาบอกเอด้วยนะ ไม่อยู่ก็ไม่ได้เลย พี่ลงทุนเยอะ อย่างน้อยก็ต้องมีเพื่อนเลย พี่ไม่กล้าอยู่จริงๆพี่กลัว วันไหนมีเพื่อนค่อยค่อยอยู่ ไม่ไหวคนเดียวจัว อื้อหือน่ากลัว ที่คลองบางมดค่ะ คุณจอมโหด เยอะนั่นน่ะ ไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะเยอะ ป้าข้างบ้าน แกเสียแกทะเลาะกับเจ้าของร้านเว้ย ตามมาหลอกหลอนหนูบ่อย เว้ยหลอกหนูทำไมอ่ะ เออ คนทำมาหากินเนาะ ปลานี้กินได้ไหมครับ กินได้ค่ะ ปลาหมอคางดำกินได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากเขาจะไม่ไม่ไม่บริโภคกัน เพราะว่ามันมันอยู่ในคลองอย่างเงี้ย แต่คลองนี้ก็ไม่ได้ สกปรกอะไรนะ มันเป็นคลองน้ำไหลอ่ะ มันไม่ได้สกปรกมันก็กินได้ โอ้โห เธอตื่นแต่เช้าเลยเหรออากิ สวัสดีค่ะพี่วรรณลี สวัสดีค่ะ